โอ้ย่างเข้า60ปีเนาะค่ะ
นี่เอง
อืม
59เอาเองก็ซื้อ59ก็60เบิ่งว่ะ
อืมกันไว้นำเนาะบัดเทื่อมันออก
อืม ครับ
เออนี่เอง
อายุ ย่างเข้านะ
อืม
นี่เอง
คะ
อยู่2 เดือนหรือ3 เดือน2 เดือนเนี่ยผมก็ตะเนนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
เดือนผู้สูงผมก็ตะเนทำเรียบร้อยแล้วที่เขาให้ไปทำน่ะนะ
ครับ
ฝันว่าเราเสียชีวิตเนาะค่ะ
อืม
นี่เอง
บ่เคยฝันสิจักเทื่อแม่นบ่ค่ะอ๋อ
ตั้งแต่ฝันที่แม่แล้วก็เลยแล้วเลย
ค่ะ
คุณจะมาฝันว่าแต่ต่อตายอียะตายได้ไงกินข้าวกันจกๆมันตายง่ายๆยังว่า
อืม ครับ อืม
เลยอายุแกนั่น59 ก็ฉันไปดูกะลีเลยมาเช้า
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ย่างเขา60อยู่ไม่เดือน2
อืม
เดือนนี่แหละแกจึง60พวกแก
ครับ
อยู่ไม่นาน
แต่ว่าช่วงที่คุณแม่นี่ฝันว่าแม่เจ้าของนี่เสียก็มา 60บ่แม่นบ่ค่ะ90
90 90ออก90นั่น
โอ้
อืม
ค่ะ
ที่นี่ชุดก่อนก็ฝันว่าเพาะน่ะขึ้นช้าง
ครับ
เพาะขึ้นช้างเอ้าเพาะกูขึ้นช้างไปไหนนี่ชุดก่อนนี่มันเอา91นะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแค่ก็ได้50 นี่เองลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
อืม อืม
น่าพออีแถวก็ได้100
ครับ
โอ้คุณยายนี่ฝันแม่นอยู่เด้คันได้ฝันเนาะค่ะ
อืม
นี่เอง
ฝันถือว่าฝันแม่นนะคะ
นี่เอง
อืม
แต่ว่าส่วนมากนี่โดนๆฝันเทื่อหนึ่งบ่ค่ะ
ไม่เห็นฝันสักทีว่าตุนจะมาฝันคืนฝันว่าตาต่อตาย
อืม
อืม
เอาตายได้ไงก็กินข้าวด้วยกันเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
กินข้าวแล้วมาตายก่อนเขาก็อยู่ตะไคร้ ไอ้นายว่าอยู่ตะพดแม่อยู่กับนายเนี่ยแม่มันก็เลยเดินไปตะออก
ครับ
เองก็เลยเสืออยู่แต่ตอนเมื่อเช้า
ค่ะ
ครับ
ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
59
59ย่างเขา 60
ค่ะ แต่ว่าผู้ใดอยากหันหัวเป็น56ก็แล้วแต่ FC เนาะค่ะเนาะ
ใช่ใช่หันหัวจะซื้อขึ้นซื้อลงไอ้ก็หันให้ก็หันเอาเอง
ครับ
ค่ะ
เอง
แต่ว่าปานีเป็นคนที่ฝันยากเนาะ
นี่เองไม่ค่อยฝันดอก
อืม
ถ้าไม่ค่อยฝันดอก
ทุกทีมาถามปานีก็มีแต่ไม่ฝันดอก
ไม่ฝันดอกมันไม่ฝันนะที่จะบอกว่าฝันไม่ได้
อืม จ้ะ
ครับ
ส่วนมากมีแต่สิไปหาแนวทางมาฝาก FC เนาะค่ะคุณยายบ่ค่อยฝัน
ครับ
นี่เอง
นะคะ
ก็นี่เอง
ส่วนใหญ่จะเป็นเลขอาจารย์นี่เนาะ
ใช่ อาจารย์ก็ให้มา3 ตัวจังหวะเนี่ยฉันเอาแต่แท้
ครับ ครับ
ฉันชอบนะ
อืม
ทำไงเพราะคนชอบ
ครับแต่ว่าก็เลือกอยู่ได้เนาะสำหรับใครให้มาเงี้ย
ใช่เองก็คิดดูว่าเนาะให้เขาคัดแต่ก็มีเอาเองเขาว่าซับเอาเองเขา
อืม ครับ ครับ
เนี่ยเอง เองจะซับให้ยังไงแล้วให้ไม่เองพูดทันเองเนาะ
แต่ว่า ครับ คนที่เป็นนี่ให้มามีแต่แม่นๆเด้
มันเป็นแล้ว
อืม
คือก่อน127นะ
ค่ะแม่น
ครับ
แล้วก็แขกนะอะไรอินเดียนะก็1
ค่ะ 130
โอ้
<laughs> วงกลมให้พร้อมเนาะค่ะงวดเมื่อกี้นี้
ให้
อือฮึ
งึดใจก็ลองงึด
อือฮึ
อ๋อนี่ตัวเองคักกันเด้อ
<laughs> ค่ะ
คักกันนั่นแหละ
อืม
ก็ใครแน่เนาะเฮาได้สุดให้ FC ท่านผู้ชมหลายท่านก็สิเห็นอยู่เนาะค่ะ 130
อืม วันนั้นก็ไลฟ์สดพร้อมกับคลิปของยายสายเนาะ
ค่ะ
อืม แต่ว่าวันนั้นคุณยายคุณแม่นี่ก็ไม่ว่างด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายคุณแม่เนาะ
นั่นเอง
ครับ
ไปดูงัว
ครับ
ไปดูงัวเนี่ย
อืมครับ แต่ว่าเลขอาจารย์นี่ก็ไม่มีเพิ่มเนาะปานนี้เนาะ
มีเท่านี้แหละ3ตัวเท่านี้แหละอาจารย์จดมาอยู่จดเขียนมา
อืม
ค่ะ
ตัวละวะ
ครับ
จดมาอยู่
แล้วก็ได้เลขอาจารย์แล้วเดี๋ยวเฮารอเลข ผู้บ่าวขายถั่วเนาะบัดเทื่อเพิ่นมาอีกเนาะค่ะเนาะ
อืม
คนที่เพิ่นขายถั่วนะคะบัดเทื่อเพิ่นมา
เนี่ย แต่ยังยุงเขาอยู่ในตัวหนึ่งนั่น
อืม
ไอ้หนึ่ง
ยัง 20เนาะค่ะ
หนึ่งหนึ่งโอ้ย200นั่น
ค่ะ
ยังอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกเขาให้2ตัว
ครับ ครับ
คันแม่นเพิ่นบ่มาก็สิเอาตัวนี้เลยแม่นบ่ค่ะอืม
เอาตัวนี้แหละ
อืม
ก็เข้าให้ตัวหนึ่งถูกแหละ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเขาก็นานเลยทำไมเขาไม่มา
เขาเห็นมานี่เขาจะเข้าไปขายตรงไหนนี่เข้าไปขายเรื่อยเนี่ยเองจะรู้เขานี่
อืม ครับ
โชคมันมาเท่านี้แล้ววะ
ค่ะ
อืม
บางทีมันลังแล้วอยู่ตัวหนึ่งอยู่ด้วยเนาะ
แม่นค่ะ 200
ครับ
200น่ะ
ครับ
มันก็ยังไม่นี่ดอกเบิกออกวันจันทร์มี720นี่
เนาะค่ะแม่
อืมแต่ว่าอาจารย์ให้มานี่มีแต่หนึ่งอย่างเดียวเลย
หนึ่งหนึ่งอย่างเดียวหนึ่งทั้งสามตัว
การลงแต้มหนึ่งเด้1221ก็เป็น20
อืม
เนาะ
ค่ะ
ลุงเต็มหนึ่งจริงๆลุงเต็มหนึ่งจริง
อืม แต่ว่าถ้าปาเนชอบปาเนชอบเลขของใครมากัน
ๆฉันชอบหัวจันทร์
ของอาจารย์
เนี่ย
อืมครับ
มันก็แค่3ตัวเองหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
12ก็ทะเบียนรถเก
ครับ
แม่น
แล้วก็16ก็อันกับหัวจันทร์อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพิ่มอีก2ตัว
ครับ
16กับ17แค่นั้น
ครับ
เพิ่มอีก2ตัว2อย่างแค่นั้น
แต่ว่าปานีก็ไม่เคยฝันสักที
ไม่เห็นฝันว่ะคุณจะมาฝันอยู่ว่าตาต่อตายอย่างว่าเนี่ย
ครับ ครับ แล้วเวลาฝันก็จะฝันแน่อยู่เด้เนาะ
อย่างว่าท่านก็ฝันในเด็กก่อนฝันว่าแม่ตายนะ
ค่ะ
ครับ
ออก90แม่อายุ90
อืม
ออกอายุเพิ่นอีหลีเนาะค่ะอืมค่ะ
เนี่ยอายุ 90 ฝันว่าเพาะขึ้นช่างก็ออก91น่ะ
ครับ
ค่ะ
นะในเด็กไม่เห็นเคยฝันจักทีว่ะ
แต่ว่าออกตรงๆเลยบ่ค่ะ90
90ตรงๆแม่ก็ตายแม่ก็อายุ90
ค่ะ
ครับ
เพราะนั่นแกขึ้นช่าง
ครับ
ช่างตัวหนึ่งก็91นี่ก็1ช่างก็ 9ก็เพราะไอ้แท้มันได้ยินมันก็ถูกคือกันนะ
ครับ อืมอืม
ถ่ายคลิปเร็วให้หน่อย
แต่ว่า ตอนที่ปานีฝันว่าลุงต่อตายนี่ไม่ได้มีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใช่ไหมครับ
กินข้าวกันเฉยๆ กินข้าวแล้วก็ยะ
อืม
ค่ะ
ตายง่ายได้ง่ายๆก็กินข้าวกันไม่กี่เอง
ครับ
มาตายง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ไปเผาเสร็จแต่นุ่งกางเกงสีแดงเสื้อก็เฮงสีแดงอ่ะ
ครับ
ก็กินข้าวกันไม่กี่ทำไมมาตายง่ายๆ ไปเผาเสร็จกูอยู่ตะไคร้ กูอยู่ตะไคร้ว่ากันนี่อันนั้นอยู่ตะแม่อยู่ตะผมนี่แหละแม่อยู่กับนายนี่แหละอันนั้นมันเดินไปตะออก
อืม ครับ
ค่ะ
ก็มากันท่านเองแล้วก็เลยรู้สึกก็เลยเล่าบอกต่อหรือถามต่อเมื่อเช้านี่ว่าแต่ต่ออายุเท่าไรวะ
อืมครับ
59แล้วแกว่ามันจิเขา60แล้วแกว่ากันนี่
อืมครับ เสือ
60 จะสีแดงนุ่งกางเกงสีแดง
เสือเนี่ย เออ
อืม
เหมือนยายสายเลย
ใช่ไหมวะใหญ่กันนี่เนาะ
แดงยายสายฝันได้ไปแต่ไปสีขาวขาวไปสีแดงแดงมันก็จะดีเองทีนี่
แดงมันก็จะออกเองตัวแดง
เออมันก็จะดีเองอันแล้วก็ลูกชายเดินไปทางตะวันออกอีก
ค่ะ
ก็จะออกเลยทีนี่
ก็สิบ่มาอายุคุณพ่อนี่บ่เนาะจ้ะ
ก็อย่างว่าฉันก็ที่สงสัยฉันซื้อแล้วลอตเตอรี่ใบหนึ่งแล้วเมื่อเช้า
ครับ
59ซื้อใบหนึ่งแล้ว
งามเด้59
เออ
แต่ว่าไอ้ซื้อเลขอันนั้นไม่ได้ต้องซื้ออันนี้มันไม่นี่ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ครับ
ฉันเอาแล้วฉันซื้อไปแล้วเมื่อเช้านี่95ซื้อไปใบหนึ่งแล้ว
ครับ ปะนีก็ลัทธิเดียวกันก็คล้ายๆกันก็ของยายสายเลยเนาะ
ใช่
ยายสายแก่ฝันหญิงเลยแกถูกดีจนได้ปะนี
ก็เนี่ยเองใช้กระตุกแค่ตุงหวัดดี
ครับฝันดีจนเนาะฝันดีกันเหมือนกันเลย
ค่ะ
ฉันก็ฝันบอกแต่ต่อตายก็ยังว่าทำไมมาตายง่าย
แต่ว่าถ้าฝันเห็นคนตายอายุจะยืนเด้เขา
อืม
ใช่ยุยืดเอง
ว่าอย่างนั้น ก็จะมีเรื่องดี
ลูกซึกขึ้นกับพระอ่ะกูฝันละเด้เนี่ยวะกูอยู่ตะไคร้กูอยู่ตะไคร้วะไอ้นายก็อยู่กับผมมึงแม่อยู่กับนายนี่เองมันพูดนายเนาะมันก็เดินไปตะโอก
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ไอ้นายมันก็เดินไปตะโอก
อืม
ก็เลยรู้สึก นางร้องสะอึกสะอึกสะเอือกว่าพ่อตายวะน่ะโอ้กำเวร
ครับ อืม
ไม่เห็นเคยฝันจากที่ฉันนานเลยฉันไม่เคยฝันมาเลย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ฉันไม่เคยฝันหรอก
อืม
บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ฝันว่าแต่แม่ตายก็ตอนนั้นมันก็ออก90
อืม
ค่ะ
ฝันว่าพอขึ้นฉากนะมันก็ออก91
ครับ
แต่เห็นเคยฝันพุนตนาเลยพุนตมาฝันว่าแต่ต่อตายคืน
ไม่ค่อยจะพลาดเท่าไรเนาะปะนีฟัน
อย่างว่าฉันฝันที่แน่ๆฉันจะเอากันแหละ
ครับ ครับถ้างานปะนีเน้นตัวไหนตัวนี้
ฉัน
ชอบที่สุดเลยในใจ
ชุดแต่16 17เองก็12เนี่ย
อืม 16 17 12 เลข
อืม เลขอาจารย์
เรียกอาจารย์จะเอาเนี่ย
อาจารย์
ค่ะ
เอาแต่แท้
แต่ว่าเลขความฝันนี่ก็มี59
เอาแล้วซื้อลอตเตอรี่แล้ว
เนาะค่ะ
59ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อแล้วซื้อเมื่อเช้านี่
อืม
คันแม่นมาใน เลขที่คุณยายให้มานี่คุณยาย อยากได้จักรยานใหม่จั่งซี้บ่คะ
อยากได้จักรยานใหม่เอง
<laughs> เป็นสะพานบุญให้คุณยายเนาะ
แอดมินเป็นสะพานบุญให้คุณยายเนาะ
ค่ะ บัดเทื่อเข้าตรงๆนะคะ
นั่นเอง
ครับเพื่อจะได้สมทบทุนร่วมอะไรก็ว่าไปเนาะเพราะว่าจักรยานคุณยายก็เก่า
ค่ะ
ก้าวจุงนาย
แล้ว
จ้ะ
จุงหลังแต่ก็อยู่ตรงไหนหรอก
เมื่อกี้คุณยายก็มาแต่ซื้อมาก็จูงจักรยาน
ครับ
จูงมาเองมันไม่ไปนะ
มานะคะ
อืมครับ
บัดเทื่อเข้าตรงๆก็สิบ่ได้คันใหม่บ่ค่ะคุณยาย
อืม
สาธุให้ได้เถอะให้ละมาตรงๆเถอะ
สาธุมาตรง
ครับ
บ่ได้จักรยานใหม่
ๆค่ะ
ครับ
เอง
ให้มันออกตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จักตัว นั่นเอง
อืม
ครับ
ทำออกมาเถอะจะประคุณเอ้ยพอได้จักรยานจักคัน
ค่ะ
ครับก็มี12 16 17เลขอาจารย์
ใช่
ส่วนความฝันของคุณแม่ 95
ใช่
ค่ะ
59เนาะ
ใช่
แล้วก็60เนี่ยกันไว้จักตัวหนึ่ง
ใช่อายุ
ค่ะ
ครับ 6ครับ
เต็ม 60
มัน
ค่ะก็เป็นแนวทางเลขมีที่มาของคุณยายนี่นะคะแล้วก็มีความฝันคุณยายพร้อม ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้ามื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ